ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่ทำงานหนัก นอนดึกพักผ่อนน้อย เพลียตลอดเวลา ร่างกายไม่สดชื่น สมองไม่แล่น อาจจะเพราะอาชีพที่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานดึกๆ บางทีก็ยันเช้า ผมเลยลองหาวิธีฟื้นฟู จนมาเจอกับโปรแกรมนี้ครับ Revive Myer's ที่ V Precision Clinic ครับ สวัสดีครับ ผมเจตนะครับ อย่างที่เกริ่นไปครับว่าผมเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนัก นอนดึกพักผ่อนน้อย บางทีก็มีความเครียดสะสมด้วยครับ ก็เลยอยากหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพครับผม ผมเลยเลือกโปรแกรม Revive Myer's ครับ ซึ่งเป็นมัลติวิตามิน มีส่วนประกอบสำคัญได้แก่วิตามินซี วิตามิน B รวม เป็นต้นครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาอย่างผมมากๆเลยครับ เพราะโปรแกรมนี้จะช่วยฟื้นฟูเรื่องการเพิ่มพลังงานครับ ลดความเหนื่อยล้า ลดอาการอ่อนเพลีย ลดความเครียด ปรับสมดุลฮอร์โมนของร่างกายครับ และยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วยครับ ผมเลือกมารับบริการที่นี่ก็ประทับใจมากๆเลยครับ พนักงานทุกท่านให้การบริการเป็นอย่างดี คุณพยาบาลก็มือเบามากครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ V Precision Clinic ได้เลยครับ คลินิกตั้งอยู่ที่อาคารวิพลาซ่าชั้น 9 ครับ ติดถนนวิภาวดี เดินทางสะดวกที่จอดรถเยอะครับ